สวัสดีทุกคน เธอเข้ามาแล้วแชร์ให้ฉันหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า ส่งเสียงเลยเธอใครยังไม่นอนน่ะ ใครยังไม่นอนใคร ยังไม่นอน ฉันนอนไม่หลับเธอ เรามาติดตาม ชีวิตตุ่นสีกันนะคะว่า เขาล็อกดาวน์นิวยอร์กมันจะไปไหนเธอ เอาละเมาส์ก่อนนอนละเมาส์ก่อนนอน เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนีว้าวสวัสดีพี่สมพรจากออสเตรียเธอออสเตรียหรือออสเตรเลียคะ เมลเบิร์นหรือว่าออสเตรีย Hi แล้ววันนี้มีอะไรจะมาเมาส์วันนี้เท้าเรื่องอะไรดีหล่อนจะนอนหล่อนก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก นางแนนหล่อนพิมพ์ดีๆค่ะเมาส์หรือเทาวันนี้เทาเรื่องอะไรดี อีตุนสีมึงไปไหนไม่ได้มึงอยู่นิวยอร์กนั่นแหละเมาส์หรือเทาหล่อนพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วหล่อน นอนจนจิ๋มบวมนอนจนหน้าบวมแล้ว รัศมีผ่านเฮ้ยคิดถึงพี่โน้ตจังเลยสวัสดีค่ะ My God เข้ามาแล้วแชร์อาร์ตี้หนึ่งแชร์เร็วๆพี่จ๋าวันนี้จะมาเมาส์ เดี๋ยวก่อนนะคะครบ200คนอาร์ตี้เริ่มเลย มาแล้วทำอะไรกันหรอหล่อนไม่หลับไม่นอนกันเหรอเนี่ยฉันเพิ่งตื่นมาฉันสลึมสลือมากฉันเพิ่งตื่นเลยข้าวก็ยังไม่ได้กินเราไม่นอนกันเหรอฮะ ชาวลิจะไม่นอนอีกเหรอ เมาส์ตุนสีเมาส์อะไรเดี๋ยวยังไม่ถึง200คนเลยโทร แต่หาแล้วกูไลฟ์ผิดช่องเลยจะมีคนมาดูกูไหมเนี่ย กูไลฟ์ถูกช่องหรือเปล่าเนี่ยกูลองใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ดิ กูไลฟ์ผิดไลฟ์ถูกปะเนี่ย เบลล่าหรอก็ยังไม่นอนนะ แฟนอาร์ตี้ไม่นอนเลยอะ เธอฉันนอนกินนอนกินนอนกินจิ๋มบวมหน้าบวมไม่ได้ไปไหนเลยโควิดกินเธอยังฉันยังไม่ตายฉันไม่ได้เป็นโควิดฉันเป็นตุ๊ด โควิดทำอะไรไม่ได้หรอกเธอ โรคเป็นตุ๊ดกูยังรักษาไม่หายเลยยังเป็นโควิดอีกคุยเรื่องวีนาก่อน เร็วๆคิดถึงไงครับ ตัวเองแชร์เขาคนละหนึ่งแชร์เธอกดแชร์เป็นไหมเธอเข้าไปหน้าโทรศัพท์เธอนะแล้วมันจะมีปุ่มแชร์ตรงนี้อีที่เป็นลูกศรเนี่ยกดแชร์ปึ้งเดียวจบเลย เที่ยงคืนเองเป็นผีเสื้อราตรีหล่อนเป็นผีเสื้อราตรีหล่อนจะยังไม่นอนหล่อนเป็นอะไรคะ นอนดึกจนเก่ง น้ำหนักขึ้น3 โลแล้ววีนาฟาดแน่เธอตุ๊ดจะไม่ตายเพราะเป็นโรคโควิดเธอกินยาต้านเข้าไปนะใครเป็น <laughs> กินยาต้านไปก็จะไม่ตายเธอ มาอ่ะ200 คนแล้วเข้าเรื่องดีกว่าเนาะ ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยว่าชาวอเมริกันตอนแรกมันจะอยู่ที่5 เมษายนนี่มันก็จะ5 เมษายนแล้วมันบอกว่ามันไม่สามารถควบคุมโรคได้เพราะฉะนั้นมันก็ลากยาวไปถึง30 เมษายน ทั่วอเมริกานะแต่ว่าที่รัฐนิวยอร์กซิตี้ อยู่จนถึง 15 พฤษภา อยู่ถึง15 พฤษภาคมนั่นหมายความว่านางงามจักรวาลของเราคนล่าสุดตุ่นสีสุสุบินี่ตุ่นสีไม่มีงานทำโทจะต้องล็อกดาวน์อยู่นิวยอร์กไม่มีกระดาษทิชชู่ใช้ไม่มีข้าวกิน อยู่ตรงนิวยอร์กอย่างเดียวหมายความว่ามันจะไปไหนไม่ได้บริษัทแม่ก็เหมือนกันออฟฟิศแม่ที่นิวยอร์กก็ต้องปิดโทมันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย ถ้าออฟฟิศแม่ปิดนี่นะ มันก็จะไม่มีงานมันก็จะไม่มีทำอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ฉันเชื่อว่าทุกเวทีจะมากองอยู่ที่สิ้นปีเธอว่าไหม Miss USA จริงๆ Miss USA จะต้องจัดเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกเธอมันจัดไม่ได้จัดไปคือตายอย่างเดียว หมายถึงยีพอลล่าตายอย่างเดียว Miss USA จะต้องไปนู่นเลยค่ะสิ้นปี แล้ว Miss Universe ตุ่นอาภัพมากตุ่นเป็น MU ในยุคโควิดโทมงปุ๊บไม่กอดมืดฟ้ามัวดิน มืดฟ้ามัวดินเลยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกูบอกแล้วว่าผิดผีพอลล่ามึงเลือกฟ้าใสก็จบเลือกยีตุ่นสีเป็นโอ้โหคือนึกออกปะเจ้าที่ไม่ยอมอ่ะ มันผิดผีไงบอกแล้วพมงมันล็อกมงกันเกินเพจเกินไป ผิดผีเลยเกิดอาเพศ วินาศสันตโล MU ก็จัดไม่ได้ Universe ก็จัดไม่ได้ MUT ก็จัดไม่ได้ USA ก็จัดไม่ได้ South F ปิน พังเลย เพราะตุ่นคนเดียว เราจะหากูบูลลี่นางงามอีกแล้วเพราะตุ่นคนเดียวจริงป่ะ พี่ๆ400 คนใช้อาร์ตี้หน่อยเรา please นะคะ แล้วทีนี้ Miss Universe ฉันมั่นใจเลยว่า Miss Universe จะไปจัด มกรากุมภามันเคยมีปีของเปียที่ไปจัดมกราปีของเปาก็ประมาณปลายเดือนมกราอย่างน้อยสุด พี่โน้ตที่เยอรมันเป็นไงบ้างคะโทรออกไปไหนมึงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะฉันเชื่อโทรหน้า Facebook นะมีแต่คนทำกับข้าวกินทุกคนอยู่บ้านก็ทำกับข้าวกิน อุ้ยหน้าเฟซฉันนะมี 80% นะโทรรุ่นแรงยิ่งกว่ารายการ MasterChef อีกแหมเมนูนี่กินขาดแต่ละคนนี่งัดกันมาสุดฤทธิ์ประชันฝีมือสุดฤทธิ์ยิ่งกว่า MasterChef นี่พูดเลย MasterChef นี่ชิดซ้ายไปก่อน ทำกับข้าวแข่งกับสุดฤทธิ์ตอนนี้ ทีนี้ หลายคนบอกว่าวุฒิตุนสีมันทำอะไรอ่ะตุนสีก็ต้องอยู่หอไม่ใช่อยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเดียวนะคะ จะเล่าให้ฟังนี้มีคนบอกว่า เธอรู้ไหมว่าเงินเดือน Miss Universe เขาได้กันประมาณเท่าไหร่ ฉัน คือขั้นต่ำคนอเมริกันที่ทำงานนะโดยทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ at least เลยคือถ้า Miss Universe ก็มงนางงามจักรวาลเหมือนกันต้องออกไปทำภารกิจนู่นนี่โน่นจะต้องเสีย tax เหมือนคนอเมริกันทั่วไป มันอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เหรียญ คูณ 30อีตุดมันได้เดือนละเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ 100,000 เดือนละแสนเธอ เดือนละแสนใช่ป่ะแล้วพอเวลาเขามีงานอะไรเงี้ยเขาต้องเสีย tax หัก tax อยู่แล้ว สมมุติว่ารับงานทีเงี้ย เธอ 20,000 บาทไทยก็น้อยไปป่ะเธอเขาจะเป็นนางงามจักรวาล พอเราไปอ่านมาว่าแพ็กเกจทั้งหมดรวมเงินเดือนรวมแพ็กเกจอยู่ที่ประมาณ 100,000 เหรียญคูณเป็นเงินไทยประมาณ3 ล้าน หมายถึงเงินประมาณ1 ปีอะไรเงี้ย 4,000 ใครจะจ่ายมันเยอะเธอเศรษฐกิจแบบนี้ใครจะมาจ่ายตุนเยอะ นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนนั่งนอนนอนอีก ทักทายเธอ แล้วทีนี้ เอาเวที่บ้านก่อน พี่ปุ้ยให้สัมภาษณ์แล้วยังดูไม่ครบหรอก ฉันเชื่อว่ายังไงก็ต้องไปจัดประมาณปลายปีไม่มีทางที่จะไม่จัด Miss Universe Thailand บางคนบอกว่าพี่ปุ้ยบอกพูดว่า รอทุกเวค่ะเธอรอดูสถานการณ์เธอว่าไหมเขาก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อน ว่าจัดได้หรือจัดไม่ได้ หากไม่จัด Miss Universe 2020 แต่ไม่มีการยกเลิก MU Miss Universe ไม่มีทางยกเลิกหรอก ตายห่าแล้วถ้ามันยกเลิก Miss Universe นี่นะ ทีนี้ทำยังไงอ่ะตุ่นสีจะต้องเป็น Miss Universe ที่ครองตำแหน่ง ยาวนานที่สุด ไม่จริง ไม่จริงเลยฉันรับไม่ได้เลยฉันภาวนาให้มันมีวัคซีนออกมาเร็วๆเธอ ให้มันฉีดกันหมดมันจะได้กลับมาเหมือนเดิมใช่ป่ะ สงสารชิเธอจะไปว่าตุ่นสี นางก็ทำทรงอื่นได้ปากขมวดปมอะไรเงี้ยเหมือนหอยขมอะฉีดสเปรย์อัดสเปรย์เข้าไป ใครได้ดูพี่ปุ้ยสัมภาษณ์มั่งพี่ปุ้ยพูดอะไรเงี้ย ว่าก็อาจจะต้องจัดประมาณสิ้นปีใช่ไหมคะ ฉันชอบไอ้นี่อย่างหนึ่งนะ Miss Universe กองแม่เนี่ยเพจของกองแม่เนี่ยโอ้ยนางโพสต์วิดีโออย่างเดียวเธอนางไม่สนใจอะไรเลยนึกออกปะ โพสต์วิดีโอ เอาปีนั้นมาลงเอาปีนี้มาลงไม่สนใจว่าใครจะ เป็นอะไรตายร้ายดียังไงโควิดกูจะขายโฆษณาอย่างเดียวกูจะลงเจ้าภาพปีนั้นมงแล้วมงอีกขายโฆษณาลงไม่จบไม่สิ้น เราเชื่อว่า Miss Universe Thailand จะต้องไปจัดปลายปี แล้วทีเนี้ยทูฉันเชื่อไหมว่าบางครั้งนะเราคาดหวังกับมงสามมากเกินไปอย่างปีที่ผ่านมาเราจัดใหญ่จัดเต็มเราคาดหวังมากบางคนบอกว่าฉันเคยไปดูนี่ไม่ใช่ไม่เคยไปดูเคยอ่านนะมีแม่หมอมาทำนายว่า เราจะได้มงสามอย่างที่เราไม่คาดคิด จริงๆเราจะได้มงสามอย่างที่เราไม่ตั้งตัวแบบว่าอาจจะเป็นตัวแทนที่เราไม่คาดหวังก็ได้ว่าจะได้มงสามเหมือนใครรู้ไหมเหมือนเปียอลอนโซ คนฟิลิปปินส์ไม่ได้คาดหวังกับเปียเพราะว่า เปียนี่ช้ำแล้วประกวดมาหลายเวทีเหมือนส่งไปอย่างนั้นนะปรากฏว่ามง ประเทศไทยก็เหมือนกันมีอย่างพี่ปุ๋ยพรทิพย์จำได้เลยว่าพอประกวดจบปุ๊บเป็นฝรั่งพูดภาษาอังกฤษได้ก็ส่งไปแล้วนางเตรียมตัวแค่2 เดือนไอ้2 อาทิตย์2 อาทิตย์ปุ๊บไปประกวดที่ไต้หวันเลยมงเลย ไม่มีแม่หมออีกแล้วเก่ง แม่หมอเก่งอับดุลเอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้ได้ เรื่องชาวบ้านรู้เรื่องกูเงียบ เรื่องชาวบ้านรู้อย่างเดียวเลย จริงๆโทเธอคิดเหมือนฉันไหมว่า เราอาจจะได้ ขอหัวใจหน่อยหัวใจนิดหนึ่งกดให้ฉันหน่อยเร็วๆโทฉันอยู่บ้านเร็วฉันเหงามากเลยฉันไม่มีจะทำไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะทำโท จริงๆไม่มีอะไรจะทำเลย มันอาจจะเป็นตัวแทนที่เราไม่คาดหวังก็ได้ ความสุขอยู่ในใจใช่ค่ะใช่เก่ง <laughs> จริงๆ Miss Universe 2020 เนี่ย เยพอลล่าถ้าได้คนมงปุ๊บเยพอลล่าต้องควานหาเจ้าภาพแล้วเธอมี2ประเทศที่มีสิทธิ์จะจัดเจ้าภาพได้ก็คือไทยแลนด์กับอินโดนีเซีย ตัวเองไว้ดึกๆเลยกันล่ะฉันเพิ่งตื่นนอนฉันเพิ่งตื่นเลยเนี่ยเพิ่งตื่นมา มีอินโดนีเซียกับไทยแลนด์ที่สามารถจะจัดเจ้าภาพได้เพราะฉะนั้นเขาต้องเล็งแล้วว่าใครจะ ได้เป็น ตัวแทนให้เขาให้เยพอลล่าเพราะว่ามีถึง พารันตกร พี่พารันตกรพูดเรื่องวีนาหน่อยครับโอ้ยไม่ก็ฉันพูดไป3เทป4เทปคนลุมด่าฉันสุดฤทธิ์ โทรไปฟังด้วยเลยนะไปดูใน YouTube Arty Universe อะวีนาทั้งนั้นเลยจนคนก็จะลุมด่าฉันว่าโอ้โหอวยวีนาอวยโกนแม่วีนาอีก3เทปเราไปฟังด้วยเลยฟังให้สาแก่ใจเลยวีนาเดี๋ยววีนามาแป๊บหนึ่งโอ้โหอวยแบบอวยสุดอะอวยแบบไม่รู้จะอวยยังไงวีนาโอ้โหอวยแบบมาโถถ้าไม่มานี่กูหน้าแหกเลย จริงๆนะคะพี่ไปฟังเลยอันนั้นนะเดี๋ยวก่อนฉันขอวกกลับอันนี้ก่อนวีนานี่แบบ อวยฉ่ำอะนะ ถึงไหนแล้วโอ๊ยเดี๋ยวก่อน ถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอตั้งสติก่อนตอนเพิ่งตอนเช้ามันตื่นมางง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 เรื่องอันนี้ เรื่องที่บางทีนะเราส่งไปนะ เราส่งไปเราอาจจะไม่ได้ อวยสุดฤทธิ์สี่เทปเลยไม่ก็เธออย่ากัดฉันเธออย่ากัดฉันนาง ABC นาง ABC ยกทรงชั้นดีมีมาตรฐาน หล่อนใส่แล้วนมยานอย่ากัดฉันอวยสี่เทปเลยวีนานะอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ก่อนถ้าเราส่งไปตัวแทนที่เราคาดหวังนะจริงๆเพราะว่าบางทีเราคาดหวังไปเราเจ็บช้ำไงเราเจ็บในใจเยอะเราคาดหวังไปอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่มงแต่ถ้าเราส่งไปเราส่งตัวแทนที่เราไม่คาดหวังไปว่าจะมงอะไรเงี้ยเอาแบบ ไปเชียร์มันไปเดินเข้ารอบสวยๆไปฟาดไอตินสวยๆเงี้ยเราอาจจะมงกลับมาเหมือนใครรู้ไหมเหมือนวีนา <laughs> วกเข้าวีนาอีกแล้วจริงๆอย่าเพิ่ง ฉันพูดเลยตอนนี้เลย อย่าหวังมากเธออาจจะฟุกได้มงก็ได้มีคนทำนายไว้แล้วว่าเราอาจจะได้มงปี 2020 ปีเนี้ย เป็นของขวัญให้คนไทย จริงๆนี่พูดเรื่องจริงเลยมันมีอะไรบางอย่างสิ่งบางอย่างบอกมา ดำแล้วลาตินแล้ว อาจจะไม่ก็ได้อวยได้อีก <laughs> อวยอีกอวยเยอะอวยวีนาจริงๆถ้าใครย้อนกลับไปดูนะเหมือนพี่ปุ๋ยพรทิพย์อะ พี่ปุ๋ย อย่าเพิ่งสิเธอวีนา10 เทปไปเลยค่ะไม่เบื่อจริงๆเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวฉันจะมาอีกถ้านางสมัครเมื่อไหร่ปุ๊บอุ้ย อุ้ย อวย อวยเลย เหมือนสมัยพี่ปุ๋ยพรทิพย์อะ แม่หมอเคยบอกไว้ว่าเราจะได้มงกุฎนางงามจักรวาลในปีที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะในปีที่เราไม่ได้แบบ ไม่ก็เธอเกรงตับแตกจริงๆเราส่งไปเถอะส่งไป เผลอๆถ้าอ่ะจริงๆถ้าเราส่งไปแล้วเราได้มงมาเนี่ย เผลอๆฟุกได้มงก็ได้ จริงๆมันจะต้องเป็นลาตินมันจะต้องเป็นฝรั่งเศสไม่ใช่ อินโดนีเซียกับไทยแลนด์ที่จะมีศักยภาพในการจัดประกวดนางงามจักรวาลได้ถือว่าปะ ใช่ไหม เพราะว่าฉัน นั่งยันนอนยันตีนยันหัวยันเลย Miss Universe ไม่มีทางจัดที่อเมริกาอย่างแน่นอน จริงๆตอนนี้ครับโอ้ตอนนี้ตายจะเธอทำอะไรไม่ได้เลย อีโดนัลด์ทรัมป์กุมขมับตอนแรกมันจะสิ้นสุดที่5 เมษายนตอนนี้มันต่อยาวไปฉันหยุดอยู่บ้านยาวไปอีกจนถึง30 เมษายน เมืองไทยเป็นยังไงไม่รู้ มันก็จะตายกันหมดยอดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนยืนหนึ่งอเมริกายืนหนึ่งตอนนี้ครองมงเหมือน Miss Universe เลยไม่ให้ใครแซงเลย ยาวไปจนถึงสิ้นปียอดคนตายแสนไม่คนตายคนติดเชื้อแสนคนอ่ะคนตายเป็นพันแล้วอะ ฝั่งฉันที่อยู่ไม่เป็นไรฟลอริดาเพราะเป็นเมืองร้อนแต่อีฝั่งทางเหนือนั่นน่ะนิวยอร์กแล้วออฟฟิศอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วนางงามจักรวาลสุดที่รักของฉันอยู่ที่นิวยอร์กนั่นน่ะโธ่ฉันสงสารน่าจะเป็นอะไร นางว่างมากนางต้องออกมาไลฟ์ร้องเพลง นางออกมาไลฟ์ที่ชู่หมดนางไม่มีงานเห็นไหม ผิดผีฉันบอกแล้วมันผิดผี เจ้าที่เคืองเลย เจ้าที่เทเลอร์แพลเลอร์สตูดิโอเคืองเลยสาบแช่งเลยไม่มีงานเลยเอาโควิดติดเลยทีนี้ จริงๆ เมืองไทยก็ยาวไปที่30ใช่ พี่ๆ500คนที่ชมอาร์ตี้ตอนนี้โทรเป็นยังไงบ้างบางคนไม่มีงานทำบางคนแม่อย่าหาทำ <laughs> จริงๆบางคนตกงานฉันก็ตกงานโทร ฉันก็ตกงานฉันก็ซื้อกับข้าวมากินเหมือนกันเราเป็นเหมือนกันหัวอกเดียวกัน ไม่มีงานทำอย่าหาทำอย่าหาทำเธอ แล้วทีเนี้ยพอนิวยอร์กมันถึง เขายังไม่รู้เลยว่าพฤษภาเนี่ยจะเป็นยังไงนิวยอร์กเนี่ยนิวยอร์กซิตี้เนี่ยพฤษภาเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมก็ยังไม่รู้เพราะมันเยอะสุดนิวยอร์กอะ เพื่อนฉันอยู่นั่นน่ะถามได้เลยจอม พี่นัทอะ ที่ไปดูนางงามจักรวาลด้วยกันอะ อ๋อฮะ ตกงานกันหมดทั้งโลกเธอ ร้านลาวร้านอาหารปิด ไม่มีงานทำ อเมริกายังมีคนออกมาข้างนอกเยอะแยะไหมคะ ไม่เธอเขาบอกว่าใครออกมาก็กลับเข้าไป ไม่มี ร้านฉันขายแต่ take out เหมือนกันค่ะร้านฉันขายแต่ to go เนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปทำงานก็ขายแต่ to go เขาไม่ให้นั่งกินเขาเอาป้ายมาแปะหน้าร้านหรือว่าเขาไม่ให้นั่งกิน จริงๆ พี่ปุ้ยบอกเราว่าฉันเชื่อว่ายังไง Miss Universe Thailand ก็ยังประกวดอยู่เราได้เจอกันแน่นอนเราฟาดแน่นอน Miss Universe Thailand มันจะไปกองอยู่สิ้นปีนี้แน่นอนอาร์ตี้เชื่ออย่างนั้นเธอมันต้องไปจัดที่สิ้นปีจัดเซาท์แอฟไงแม่ เซาท์แอฟริกาคนติดเชื้อก็ยังน้อยอยู่ถูกเพราะว่าอะไรเธอเพราะว่าคนดำ เลือดมันแรงคนดำเลือดมันแรงมันทำให้แบบการติด เชื้อน้อย ใช่ค่ะบางคนติดเชื้อในรองเท้า แล้วถ้าเกิดว่า ทุกอย่าง back up เหมือนเดิมหมายความว่าเขา clear up ทุกอย่างได้เงี้ยยังไงก็ยังไม่มีงานกันอยู่เหมือนเดิมหมายความว่าแบบพวกใน entertainment business เนี่ยก็ยังไม่มีงานเหมือนเดิม Miss Universe ก็ต้อง ยังไงเขาก็ต้องจัดเพราะว่าเขามีการซื้อลิขสิทธิ์ส่งนางงามกันไปหมดแล้วยังไงเขาต้องจัดบ้งจัดปังจัดแป๊กจัดอะไรเขาก็ต้องจัดอยู่ดี ร้านน่าจะเปิดแบบ take out away ทุกวันเลยนะพี่ มันแล้วแต่เพราะว่าวัน busy ก็อยู่ที่ weekend มาทำงานก็มีคนเขากินหรอกเขาซื้อกับข้าวกันหมด แล้วเนี่ยฉันเดินไปห้างนะไปซื้อของอะไรนะ มันยังเปิดอยู่แต่ว่าเขาจะมีให้เข้าแถวแล้วเขาจะบอกว่าให้คนเข้าไปได้ทีละคนทีละนิดอ่ะฮะ ให้คนเข้าไปได้เขาไม่ให้ไปสุมหัวเยอะมันจะตายกันหมด <coughs> กระเทยยังติดเชื้อไม่ได้หรอกยังไม่ได้มงสามยังไม่ตายถูกค่ะอยากฟังมนุษย์ต่างดาวตามเรื่องอาร์ตี้อยู่ตอนนี้มนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวมาค่อยมานะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันจะ นั่นอันนี้เธอไม่จัดประเทศร้อนๆจดเซาท์แอฟริกาจบฉันเชื่อว่าคนอเมริกาใส่ม้าไหมคะพี่วีรยาใส่ค่ะจัดเซาท์แอฟริกาถูกต้องค่ะจริงๆเธอ อเมริกาไม่สามารถจัดได้ เธอจำได้ปะว่าพอฟิลิปปินส์ได้เปียไปแล้วอะ แล้วไทยก็ส่ง น้ำตาลไป แล้วก็ส่งมาริยา ฉันไปนั่งดูเรื่องเก่าๆนะ มาริยานี่เป็นสูตรสำเร็จเลย มาริยานี่เป็นแบบ Goddess หมายถึงว่า performance รูปลักษณ์หน้าตาตั้งแต่หัวจรดเท้าอะมาริยานี่เป็น Goddess of the beauty queen แต่มาริยาแพ้เรื่องการตอบคำถามแล้วฟิลิปปินส์เอามาริยาเป็นต้นแบบ ฟิลิปปินส์พยายามหาอีกคนหนึ่ง เพราะว่าตอนที่มาริยาไปแข่งที่ลาสเวกัสอะ ยิมมี่เชลแพ้มาริยาต้องบอกว่าแพ้ราบคาบแต่เพราะว่าสายสะพายฟิลิปปินส์ไงเขาถึงเอาเข้า10คนแต่หน้างานนี่คือแบบสู้มาริยาไม่ได้เลย แล้วปีต่อมา ฟิลิปปินส์ ไปหาแคทริโอนามา เราอาร์ตี้ไปดูแคทริโอนาประกวดมิสเวิลด์ที่ DC อะ แคทริโอนา ตอนนั้นแคทริโอนาประกวดมิสเวิลด์แคทริโอนาพูดเป็นคนที่พูดเก่งอยู่แล้ว แต่โจนัสเอาแคทริโอนามาปรับ ลุคให้มีความเป็นนางงามจักรวาลแล้วส่งมา จริงๆ แคทริโอนา pattern มาริยาอย่างไงอย่างนั้นเลย คนฟิลิปปินส์พูดเองว่ามาริยา แบบไทยตอนนั้นไทยกลัวมากคนฟิลิปปินส์บอกว่ามาริยานี่คือแบบโอ้โหไทยแลนด์ฉลาดมากไทยแลนด์อ่านเกมออกไทยแลนด์อ่านเกม Miss Universe ออกหรือว่านี่คือสิ่งที่ Miss Universe ต้องการคือแบบว่าไม่มีใครต้านมาริยาได้จริงๆ ฉันเชื่อว่า เป็นตายร้ายดียังไงนะปีสิ้นปีนี้ ถึงแม้ว่ายังไงก็ต้องจัด แล้วคนที่มาสมัครเนี่ยเราภาวนาให้พี่ปุ้ยเลือกคนที่ดีที่สุดคนที่เชียร์มันที่สุด มีเฟรนช์ฟรายที่จะมาจริงๆนะเฟรนช์ฟรายอแมนดาทารีนาวีนาที่ว่า4คนนี้ที่ว่าจะมาจริงๆกับเจสซี่คนอื่นไม่รู้ว่าจะมาไม่มายังไม่ คือแบบณตอนเนี้ยเอาที่ว่าจะมาจริงๆแล้วคือยายแก้วยายคำคนที่แบบ no name คนที่จะมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถามว่ามันมีโอกาสมงไหมปีนี้ฉันว่ามีสูงมากมีสูงกว่าปีที่ผ่านมาอีกด้วยเศรษฐกิจแบบเนี้ย Miss Universe 2020 อ่ะเราว่ามีโอกาสมงมากจริงๆ <coughs> มีโอกาสมงมากๆ พีเพลย์บอกว่าป้าลูโอมาจุกๆก็จริงๆคือฉันเนี่ย <coughs> กลับไปดู Pageant Insider นะ ที่อาร์ตี้โพสต์ไปอะที่ว่าจะจัดที่ว่า รูปเก่าที่มันจัดในใต้ถุนโรงแรมจำได้ปะ <coughs> ตายหาแล้วก็เป็นโควิดมันเนี่ยเสลดติดคอเลย <coughs> ตายหาแล้วโควิดลงคอแล้ว <coughs> ทุย เนี่ย ตอนไม่ที่เราพูดถึงเรื่องมาริยาคือแบบว่า มันง่ายมากเลยว่าสมมติว่าปีนี้นะถ้าแบบ คือเอาสวยมาก่อนอะเธอเข้าใจปะเป็นดูนางงามอะ อีเรื่องการพูดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ท้ายๆแล้วมันจะไปอยู่ที่หน้างานแล้วเรื่องวัดหัวสมองเนี่ย แต่ระยะเวลา1วัน2วันวัน3วัน4วัน5 6ยาวไปถึงวันที่15สมมติเก็บตัว2อาทิตย์ใช่ไหม ไม่มีใครเขาแบบโอ้โหขี้เหร่จัดแล้วสวยพูดปังแล้วมันขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งหรอกไม่มีหรอกไม่มี ไม่มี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 จริงๆ ไม่มีเลย Miss Universe 2020เนี่ยฉันมั่นใจเลยว่า เขาเล็งไว้แล้วแหละลาตินนี่ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเอเชียที่จะจัดเจ้าภาพให้ เพราะว่าณตอนนี้เบอร์หนึ่งในเอเชีย เบอร์หนึ่งในเอเชียคือมีไทยแลนด์กับอินโดนีเซีย ที่โอ้โหกระหายมงหิว starving ยิ่งกว่าอยากจะจัด Miss Universe อยากได้ นางงามจักรวาล เพราะฉะนั้นมันเบนเข็มมาเลยเพราะเซาแอฟจัดไปแล้วไม่มีทางจัด2ปีติดหรอก มันเบนเข็มมา จริงๆ คือเรื่องการตีอีป้าเนี่ยป้าโจนัสเนี่ยตีโจทย์แตกฉานเลยส่งแคทริโอนามา คนปินยังบอกเลยว่าต่อให้แคทริโอนามาแข่งวันนั้นเอ้ยต่อให้มาริยามาแข่งแคทริโอนาไงอ่ะก็สู้แคทริโอนาไม่ได้แคทริโอนามัน full package จริงๆ ฟังแล้วหมั่นไส้จำได้ปะปีที่จัด พี่โอเล่นะตุ๊บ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 นะพี่โอเล่ทอยยิ่งเนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะไปรวบตึงเธอที่เยอรมนีเธอจะมาว่ามาริยาตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่ได้เดี๋ยวฉันจะไปอัดตูดเธอเองเธอตุ๊บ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 เก่งนะฮะ เธอจำได้ป่าวว่าตอนที่แคทริโอนามาคนปินก็พูดเองว่า ต่อให้มาริยามาก็สู้ไม่ได้แต่ฉันไม่เชื่อหรอก stage performance น่ะ มาริยา เดินฟาดมาริยาช่วยน้ำเดินฟาดกับแคทริโอนานะมาริยานี่คือเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งจริงๆแต่เรื่องตอบคำถามนั้นแล้วจบ อินโดนีเซียใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมถ้าจัดประกวด ได้สิเธอ จริงๆแคทริโอนายังสู้เพราะว่า เธอ ตอนนั้นน่ะโจนัสก็ไปดูปีมาริยาที่ลาสเวกัสจำยายมิเชลได้ปะยายมิเชลใน top 10อะยายมิเชลอะ บอกเลยว่ามันไม่มิเชลแพ้มาริยาราบคาบแต่สายสะพายฟิลิปปินส์มันไปอยู่ top 10จริงๆแล้วตอนนี้ฉันบอกเลยว่า MU ไม่เล็งปินแล้ว MU พอแล้ว MU อ้วก กับฟิลิปปินส์แล้ว 3-4 ปีติดนี่โอ้โหฟิลิปปินส์จัดเลย 3-4 ปีนี้ฟิลิปปินส์แบบตลอดไม่หยุดเลย มิสยูนิเวิร์สส่ง ใช่ค่ะราเชลค่ะถูกค่ะถูกค่ะราเชลค่ะราเชลฉันพูดอะไรผิดเหรอมิเชลราเชล ฉันพูดอะไรเห็นไหมผิดอีกแล้ว อาร์ตี้ขอคนละหนึ่งแชร์เขาหน่อยเธอกดแชร์ไปป่ะเธอเข้าไปที่เนี่ยหน้าวอนะเพจดีไซเนอร์เธอกดแชร์ปึ๊ก เราภาวนาให้เขาหาคนที่เชียร์มัน คนที่เชียร์มันที่สุด จริงๆนะไล่มาปีแรกนะแนทอนิพรอ่ะ คือเธอใครจำปีแนทอนิพรได้มั่ง ปีแนทอนิพรอ่ะที่เชียร์มันที่สุดนะเพราะว่า ชุดประจำชาติพาแนทพุ่งพาแนทปังแล้วแนทเข้ากองแนทก็เก่งด้วยตัวของแนทเองจริงๆ ใช่ป่ะ แนทเก่งด้วยตัวของแนทเองเลย ปีแนทอนิพรอ่ะ คนฟิลิปปินส์เรายังไม่ได้คาดคิดเลยว่าแนทจะมา fight กับเปียเพราะตอนนั้นเปียก็ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง ตอนนั้นปีแนทนะมีป้าโอ มีโคลัมเบียมีรัสเซียที่ปังๆและเป็นแถวหน้า มาปีแนทนะ แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะหาคนที่เชียร์มันๆเถอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหดูเครื่องหน้าอย่างเงี้ย คนที่เครื่องหน้าแบบเนี้ยณปีเนี้ยตอนเนี้ยเธอมีใครมั่ง เฟรนช์ฟรายไหมอแมนด้าไหม ทาริน่าไหม วีนาไหม กูว่าเข้าวีนาอีกแล้ว จริงๆเธอมันจะต้องเชียร์มันจะต้องเชียร์ฟาด เห็นไหมถูกพี่อกรักพูดถูก เปียยังชมแนทเลย